สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวโค้ชตัวใหม่ครับผมนั่นก็คือ Ruben Amorim นะยิ้มนะแฉ่งของเรานั่นเองครับผมมาพร้อมกับสไตล์เอาไวครับทุกคน แบบน่าจะเหมาะกับสำหรับสายเปิดมงอย่างผมนะครับ บอกเลยว่าของดีจัดเลยนะครับผมตัวนี้ครับส่วนตัวนะครับโอเคครับ เรามาดูว่ามันมียังไงกันบ้างครับรายละเอียดครับ มาตรงที่รายละเอียดผู้จัดการครับตรงนี้เลย ก็อ่าหลักๆก็คือ ที่เล่นได้ก็คือการสวนกลับเร็วก็คือ Quick Counter ครับผม แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็น Out Wide นะครับผม โจมตีด้านข้างครับ แปดสิบเก้า นะครับทุกคนนี่เห็นไหม โอ้ยเออว่าของฟรีนะครับทุกคน แล้วก็นี่เพิ่มเลเวลให้กับ อ่ากองหน้านะครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูเรื่องของ boost กันบ้างครับทุกคน boost แรกก็จะเป็นการเข้าปะทะ tackling นั่นเองครับทุกคน ส่วนอันที่ สอง ก็คือ boost ช่อง สอง ครับ ก็จะเป็นการจ่ายบอลโด่งครับผมนั่นก็คือ Lofted Pass นั่นเองครับทุกคนถือว่าดีอยู่นะครับทุกคนสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนอ่าระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับโค้ชอโมริมนะครับทุกคนผมก็อธิบายไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มนะครับ ก็คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับผมมันจะมีตัวรับบอลแล้วก็ตัวจ่ายบอลนะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหม เวลาที่ แซดกานาบี้จะอยู่พื้นที่สุดท้ายนะ มันจะเปิดบอลแม่นยำขึ้นครับ แล้วก็คนที่รับบอลก็คือด็อกบาร์ จะทำให้จบสกอร์คมขึ้นครับ ประมาณนี้แหละการทำงานของอ่าระบบ Link-up นะครับผมเข้ามาตรงนี้นะนี่ ส่วนอ่ามันจะมีข้อแม้อยู่ครับผมว่า สไตล์ของนักเตะต้องเป็นสไตล์ Cross Specialist นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็นตำแหน่งปีกต่ำครับผม อาร์ เอ็ม เอฟ สองตำแหน่งนี้ครับ ต้องเป็น Special Cross List นะครับ เห็นไหม Cross Specialist นะครับทุกคนนี่เห็นไหม ก็คือเอาไว้เปิดโหม่งนั่นเองครับ อันนี้นะครับ นี่ ส่วนกองหน้าต้องเป็นสไตล์ Fox in the Box เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งต้องเป็น ซี เอฟ เท่านั้นนะครับ ถึงจะแสดงนะครับทุกคนนี่ อย่างผมก็เป็นด็อกบาร์ร่างแจกฟรีนะครับ ร่างจุดโทษนั่นเองครับทุกคนนี่ ประมาณนี้ครับ โอเค อย่าลืมมาเปิดตรงนี้ด้วย เห็นไหม เข้ามาตอนแรกก็เปิดตรงนี้ก่อน โอเค ถ้าไม่เปิดก็มันก็ไม่ทำงานนะครับทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้ครับผม อ่า ใส่ให้กับเซอร์จินโญ่นะครับทุกคนเห็นไหม โอเค ส่วนแผนที่ผมแนะนำให้เล่นก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับ แผนอะไรก็ได้ครับที่มีปีกต่ำนะครับทุกคน แนะนำเลยครับ เพราะว่ามันจะ link up กับ skill ด้วยไง แบบระบบใหม่ของโค้ชด้วยครับ ก็คือมันจะคุ้มค่านิดนึงครับ หรือใครจะเล่นเป็นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ก็ได้ เอ้ย แต่มันต้องเป็นปีกต่ำนะครับทุกคน ก็คือปีกต่ำอะต้องมีตัวหนึ่งอะที่มันจะ link up กับกองหน้า Fox in the Box นะครับ เออใครมีโรนโดร่างแบบ อันนั้นเป็น Fox in the Box ที่น่าสนใจเลยนะทุกคน แต่ผมไม่มีก็ใช้ด็อกบาร์ตัวฟรีนี่ไปก่อนแล้วกันถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับด็อกบาร์ร่างนี้ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีในการอัพด็อกบาร์ให้ด้วยเลยนะครับมา มาเรามาดู boost กันก่อนครับทุกคน boost ผมก็จะใส่เป็นเนี่ยครับผมความว่องไวครับพ่อไม่มี มันหมดแล้วครับผม boost ผมนะ ถ้าจะเลือกก็คือ Aerial นะครับ เลือก Aerial ดีที่สุดนะ มา มาดูที่การอัพนักเตะกันบ้างครับ ผมจะอัพเป็น สิบ แปด เจ็ด สิบ แล้วก็ถุงมือ สี่ นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ทุกคน เอาไว้หม่งเน้นๆแค่นั้นแหละไม่ได้ทำอะไรครับ ส่วนสายเปิดโหม่งเราก็คือซี่กานาแบสแซกกานาบี้ของเราครับ นี่ครับผม ก็คือ cross specialist ครับผม ผู้เชี่ยวชาญการเปิดบอลนั่นเองครับ สไตล์นี้ครับ มาเข้ามาตรงนี้เลย นี่ครับผม ผมจะอัพประมาณนี้ครับ สอง สิบสอง เจ็ด เจ็ด แปด ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเปิดบอลแม่นเลยนะ ส่วน boost ผมใส่เป็นอะไร เดี๋ยวผมพาไปดู ผมก็ลืมแล้วนะ ใส่เป็นการเปิดบอลจากริมเส้นก็คือ passing นะ น่าจะ passing แหละ อาจจะงงๆครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคน ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe คนละที แล้วก็ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปครับทุกคนเกมรับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางครับ การยืนตำแหน่งของเขานะ กองหลังก็ไม่ได้ดันมาสูงครับ ไม่เหมือนกับ Position Game แล้วก็ Quick Counter นะครับ ก็อยู่ในระดับที่ปานกลางครับ แต่ก็ไม่ได้ต่ำเหมือนแบบ Long Ball Counter นะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เรื่องของเกมรุกก็เนี่ยแหละครับทุกคน เปิดริมเส้นครับ เน้นการเปิดออกข้างนั่นเองครับ เอาไวนั่นเองครับทุกคนสำหรับใครที่แบบสายเปิดโหม่งหรือว่าเล่นปีกนี่ก็คือน่าจะชอบใจเหมือนกันนะครับทุกคนแบบมันคือมันให้มาฟรีๆอ่ะก็เล่นไปเถอะครับ แล้วก็มีระบบ Link-up มาใหม่ครับทุกคนก็คือผมจะเน้นปีกขวานิดนึงครับในการเล่นในครั้งนี้ครับในการรีวิวนะ ก็จะไปแนวเบ้ขวานะครับแบบส่งให้แซดกานาบี้รัวๆนะ อืมดูจังหวะนี้ทุกคนมันสไลด์โอ้โหแบบ แล้วภาคใหม่นี่สไลด์บอลนี่คือแบบมัน แม่นยำมากขึ้นนะครับ การสไลด์บอลนะ เนี่ยครับผมการทำเกมก็ประมาณนี้นะ เราก็ค่อยๆเล่นไปครับการต่อบอลครับออกริมเส้นออกออกด้านข้างครับจะเป็นด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาได้ดูจังหวะนี้เปิดมา มันก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดเข้าหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบสำหรับการเปิดโหม่งนะครับทุกคนมันก็มี ที่จะเข้าบ้างแล้วก็ไม่ไม่เข้าเป้าบ้างนะ มันไม่ใช่ว่าจะล็อกเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มันก็ไม่ใช่ครับแบบนั้นนะมันก็จะเวอร์เกินไป มันก็จะไม่สนุกหรอกครับเกมแบบนี้นะ เนี่ยครับทุกคนเน้นการแบบ ออกริมเส้นมากกว่านะครับอืมถ้าใครได้เล่นหน้าคู่ก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะถ้าเป็นแบบแผน meta สี่ สอง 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 พวกนี้นะ ก็คือมันต้องเล่นตรงกลางอะแต่แผนนี้มันจะออกข้างอะทุกคน ใครที่ชอบเล่นตรงกลางเจาะตรงกลางอาจจะไม่เหมาะนะครับ นี่ครับทุกคนดูตรงนี้ครับ เปิดมาอื้อหือจังหวะนี้ก็ออกไปเลยนะอย่างที่พูดไปครับมันก็ไม่ได้แบบตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจ่ายบอลแม่นขึ้นถ้าเราอยู่ในพื้นที่สุดท้ายก็คือ third zone หรือว่าจะเป็น final third นะครับทุกคนทุกคนเห็นเส้นไหมที่มีหนึ่ง สอง สามเนี่ยเห็นประมาณน่าจะ เริ่มจากอันที่หนึ่งมาถึงอันที่ห้านะครับ มันก็จะทำงานประมาณนี้ จะทำให้นักเตะที่จ่ายบอลคือแม่นขึ้น แล้วก็นักเตะที่รอรับบอลจะจบสกอร์แม่นขึ้นครับ ก็คือคมขึ้นนั่นแหละ แต่คมขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะจะเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บางทีมันก็ไม่ได้นะ คือเข้าบอลพรวดบ้างอย่างเงี้ย จ่ายไปแล้วก็ไม่ถึงบ้างก็มีครับทุกคน มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูจังหวะนี้เห็นไหม มันก็ไม่ใช่ว่าแบบโกงอะไรเงี้ย มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่บางจังหวะก็มีให้เห็นนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะทุกจังหวะครับ ดูจังหวะนี้ เปิดโค้งๆมา เนี่ย บางจังหวะมันก็มีให้เห็นครับทุกคน ก็แบบประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามา Link Up นะ มีลูกเล่นใหม่ขึ้นมาเยอะเลยนะ ดูจังหวะนี้อีกทีครับ กานาบี้ เปิดมาเนี่ยเห็นไหม บางทีมันก็ไม่เข้านะครับ ก็อาจจะมีแบบแนะนำสกิล Bullet Header ครับ ถ้าใครมีด็อกบาร์ร่าง อ่า ร่างเชลซีอะ ถ้าใครมีนะ น่าจะเป็น Fox in the Box นะผมร่างนั้นนะ ก็น่าจะแบบโหม่งดีกว่าร่างนี้ครับ เพราะว่ามี Bullet Header เพิ่มเข้ามาด้วย แต่ร่างนี้ไม่มี Bullet Header ครับ มันก็เป็นร่างธรรมดาครับ แต่ก็เล่นได้นะ ใครที่มีแบบโรนัลโดร่าง Fox in the Box ก็อาจจะมาลองเปิดโหม่งดูได้นะครับ อ่าดูจังหวะนี้อย่างสวยครับทุกคน เปิดมาด็อกบาร์ โอ้โห สวยจัดครับจังหวะนี้ครับ คือแบบจะเปิดโหม่งอย่างเดียวครับผมเล่นแผนนี้ครับ มันก็เป็นลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาใหม่โอเคนะผมว่านะ นี่ดูเปิดมาแล้วก็เรียบร้อยเลย จบสกอร์คมขึ้น ก็ถือว่าโอเค ส่วนเรื่องเกมรับก็กลางๆนะผมว่านะ ตั้งเตะกองหลังไม่ได้ลอยสูงมาก แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นออกแนวออกข้างไง ออกปีกอะแต่ patch นี้ผมว่ามันแบบจะแบบ support คนที่เล่นปีกเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีระบบเพิ่มเข้ามาใหม่แบบ Link Up พวกนี้นะ มันจะช่วย support ก็คือเหมือนพี่โคมันจะฟื้นฟูแบบแผนปีกซ้ายปีกขวานะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่ คือมันแทบจะตก meta ไปเลยอะแล้วรู้สึกว่า gameplay ภาคนี้มันจะช้าลงนะ ผมหลังจากได้เล่นไปนะ ก็คือแบบน่าจะเน้นออกปีกมากขึ้นอะตรงกลางแบบ ไม่รู้ว่าต้องดูแบบระยะยาวนะเล่นไปยาวๆครับ โอเคดูจังหวะนี้ครับทุกคน เกมรับก็โอเคอยู่นะ ผมไม่ได้แย่นะ ดูจังหวะนี้ทำชิ่งขึ้นมาแล้ว เบ้ขวาครับ เปิดขวามายังไงจังหวะนี้คานาบี้เปิดมาโหย มันก็ไม่ได้แหละจังหวะมันโดนดักอย่างเงี้ย จะให้เข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้นะครับ เอาตรงนี้สวยครับ อือหือแต่ว่าดักบอลไปมาฟาว แล้วก็รู้สึกว่าการสกัด match up มันก็จะแม่นยำขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะคุมกองหลังยากนิดนึงผมว่านะ แต่อาจจะอยู่ที่เราแบบมันเพิ่งปรับมาใหม่ไง เราอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับ พอเล่นไปยาวๆก็น่าจะดีขึ้นนะผมว่านะ แล้วอโมริมแบบร่างนี้น่าจะเป็นแบบผู้จัดการทีมคนแรกมาที่แจกอะปกติพี่โคไม่เคยแจกนะผมสำหรับผู้จัดการทีมนะ ถ้าผมไม่จำไม่ผิดนะผมอาจจะยังไม่เคยแจกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกครับ ก็ถือว่าทำมาดีครับ แต่พี่โคก็แบบไม่ได้แจกอะไรตัวที่มันโหดๆเกินไปนะ ก็คือไม่งั้นก็มันจะขายของไม่ได้ไง เอาลองบอลไปก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่เอาเอาวายไปก่อนแล้วกัน ถ้าทำแจกแบบ long ball counter อย่างเงี้ย แล้วใครจะซื้อแบบที่พี่โคจะทำมาขายในอนาคตล่ะ ใช่ไหมทุกคน โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้ก็เกมแมตช์นี้ก็จะ error ไปแล้วครับทุกคนสำหรับนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบเล่นเกมกันอย่างสนุกครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับ สุขภาพสำคัญแล้วเจอกันครับ